น้องขิงคะหลายคนจับตาตั้งแต่มาลงภูเก็ตแล้ว
เออ
ยังไงคะทำไม
กลับมาครั้งนี้
ตัดสินใจกับการตัดสินใจมาประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต
ว้าว เอาจริง ๆ นะ ตอนแรกขิงอะคิดว่าจะไม่มาประกวดนางงามแล้ว
อ่า
เพราะว่าแบบเราก็มีเส้นทางอื่นที่เราได้ไปลองก็คือแบบวงการแสดงแล้วเราชอบมาก
อืม
แต่พอไปคิดดูดีๆนะ พี่ปานก็คือเป็นพี่เลี้ยงของหนูเนี่ย เขาตามจีบหนูมาเป็นปีมากให้มาลงแกรนด์ให้มาลงแกรนด์แล้วพอมาคิดดูดีๆ คือเรายังไม่เคยมาประกวดนางงามในเวอร์ชันที่มันเรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้ แบบมีความ maturity มากขึ้นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา
อือ ๆ ๆ อา
แล้วก็ไปหาหมอมาทั่วประเทศไทยอ่ะล้อเล่นแต่ก็เรื่องจริง
อา
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าถึงแม้เราจะเด็กอยู่ แต่หนูก็คงไม่อยาก run วงการนางงามไปตลอดชีวิตอะเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะปิดตำนานปิดวงการเนี่ยอยากทำให้มันดีจริง ๆ อยากให้คนดูเนี่ยเขาแบบมีความสุขไปกับเราจริง ๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับที่เขาเชียร์เรา
อืม
แล้วก็เห็น potential ของเรามาตลอด
อืม
เราอยากเสิร์ฟเขาในเวอร์ชันที่เขาจะต้องภาคภูมิใจ
อืม
ในตัวขิงก็ joy ๆสนุกๆแต่ก็หวังมงนะคะ
อืม
แปลว่าแปลว่าจะเห็นขิงอีกเวอร์ชันหนึ่งในในมิสแกรนด์
อืมอะ เออ
Yes
ภูเก็ตเลย
yes เพราะ
ที่แฟนนางงามไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
ถูกเพราะแม่ลองคิดดูนะ คือขิงอะประกวดตั้งหลายเวทีใช่ปะโอเคสองเวที
อา
แต่ว่ามันสี่ครั้งย่อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็จะเห็นขิงในเวอร์ชั่นแบบ อาจจะแบบมีพัฒนาการบ้างแต่มันก็เดิมๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่เป็นอะไรที่เป็น challenging
อืม
matter สำหรับขิงมากๆในการที่จะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยน
อืม
แต่ยังเป็นตัวเองนะ แต่เปลี่ยนในเชิงของบริบทนางงาม
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูแน่นอน เพราะว่าฝึกซ้อมอย่างดี คือเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเพราะว่าแกรนด์
อืม
ไม่เหมือนเวทีอื่น ทุกคนทราบดี ก็อยากจะให้ทุกคนแบบดูความประสบความสำเร็จของขิงไปด้วยกัน
แล้วคิดว่าในเวอร์ชันนี้ ขิงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเวอร์ชันเดิมบ้าง เพราะว่าหลาย ๆ คนน่ะเขาเห็นขิงในเวอร์ชันเก่า
จริง นั่นคือสิ่งที่ยากมากที่สุดเลยคือการที่คนเห็นขิงในหลาย
อืม
ๆ เวทีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะอะไรดูเดาง่าย ขิงก็จะปรับทุกอย่างเลยจริง ๆ ก็คุยกับพี่เลี้ยงหลังบ้านพี่เลี้ยงบอกว่าแกไม่ต้องปรับอะไรแล้ว
อือ ๆๆ
แค่ปรับบริบทให้เข้ากับแกรนด์นั่นคือแบบบีที่สี่คือการขายของแต่ขิงมองว่าถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนอะเกมมันก็เดาออกหรือเปล่าขิงก็แบบปรับทั้งเรื่องเดินด้วย
อือๆๆ
แบบอยากให้เดินแบบ sharp ขึ้นแข็งแรงมากขึ้น แต่ก็ยังมีความแกรนด์แต่ก็ยังแพงในฉบับของภูเก็ตอยู่ ในเรื่องของการพูดขิงอาจจะแบบด้วยความที่เป็นเด็กรัฐศาสตร์อาจจะพูดแบบศัพท์เทคนิคหรือว่าวิชาการ
อือๆ ๆ ๆ
ก็อยากจะปรับให้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปหรือว่าคนดูทั่วไปเนี่ยเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ในเรื่องของ look ในเรื่องของ energy การสื่อสารต่างๆ ก็อยากจะปรับตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ <laughs> ในขณะที่พูดนี้อาจจะยังยังแลดูแบบไม่ได้ปรับมากแต่รอชมว่ามันจะต้องเป็นอะไรใหม่
อืม อืม
ๆ แน่นอน
คือความเป็น beauty queen อะเราไม่ได้ห่วงเลยคิดว่าตัวเองยังห่วงอะไรอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ประชากร สามสิบ ล้านคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้
อืม
เออ
ความเป็น beauty queen แต่เอาดีๆนะ หนูมองว่า มันไม่มีสิ่งที่ว่าเป็น best version of oneself แต่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ในในเชิงของการเป็น
อ่า
beauty queen ขิงก็ไม่ได้มองว่าที่ผ่านมามันสุดแล้วอะ
อืม
ในเรื่องของกายภาพในเรื่องของ performance อะไรต่างๆ ขิงว่ามันไปได้มากกว่านี้ ส่วนสิ่งที่ขิงว่ามองว่ามันเป็น challenge ความท้าทายเนาะในการประกวดแกรนด์นั่นก็คือในเรื่องของ business หรือว่าบริบทที่เราแบบเป็น entertainer มากขึ้น สนุกสนานมากขึ้นเป็นลุคที่แบบ มีความ realness มากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่มองว่ามันสนุกมากกว่า
อืม
เพราะเวลาเราจะทำอะไรมันก็ต้องได้ประสบการณ์
อืม และและแน่นอนในการกลับมาในครั้งนี้เรากดดันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้เราก็ถือถือว่ามีชื่อแล้วว่าเป็นตัวเต็ง
นี่แหละ ไอ้คำนี้แหละ ไอ้คำนี้แหละตั้งแต่ประกาศลงแกรนด์เลยนะ
เออ เออ
ปึ้งปึ้งปึ้งคือหนูตกใจมาก คือโอเคหนูก็happy ที่ทุกคนแบบเห็นศักยภาพของหนูแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมาด้วย ไม่อยากใช้ความคำว่าความกดดัน แต่มันเป็นแรงผลัก
อ่า อ
ที่มีขนาดหนัก
ืม
จะดีกว่า ก็ไม่อยากทำให้แบบคนเขาผิดหวังหรือว่าเสียใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบแฟนคลับของเรา หรือแม้แต่ตัวพี่เลี้ยงหนูเอง
อืม อ่า
ทีมบ้านเนฟโมเดลที่ส่งนางงามมาแค่สองครั้งลงแกรนด์สองครั้งและ
อืม
top ห้าทั้งสองคน
เออ
ขนลุก เอาดีๆ มันมันองค์รวมคือตอนนี้ปึ้งปึ้งปึ้ง feel เหมือนแบบเรียนอีกครั้งทำ thesis อะแม่ คืองานหนักงานยากมากแต่ว่า
อืม
joy happy
เพราะฉะนั้น
แล้วอย่างอย่างเรื่องร้องเพลงอะ
อืม
ยังอุบไว้อยู่ว่ายังยังไงเอ่ย
เอาดีๆมันก็จะมีแค่บางเพลงที่เหมือนร้องได้ พอหนูตัดสินใจไปลงแกรนด์หนูก็เลยไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนเลย ให้เพื่อนที่ร้องเพลงเพราะสอนอ่า
เออ
คือหนูเป็นคนโทนเสียงต่ำเพราะฉะนั้นมันจะร้องได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเรื่องแรปหนูแรปได้อ่าอยู่แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วมันคือศิลปะในการใช้เสียงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ปล่อยให้คนร้องได้ใช้ vocal ไปเลยเดี๋ยวเราจะแรปเอง
เอออ่ะ
so เจอเลย
แล้วหลายคนบอกว่าเนี่ยในบนเวทีแกรนด์ระดับประเทศอะขิงต้องไปเจอกับเชอเอมแน่
My sister I love her พี่เชยมันก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่เราเคยประกวดนางงามมาด้วยกัน เราก็ค่อนข้างที่จะแบบคุยเรื่องการเมืองด้วยกันคุยเรื่องสังคมกันอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมติว่า ไปเจอกันในแกรนด์ไทยแลนด์อ่ะอ๋อมันก็เหมือนแบบเราไปเจอเพื่อนอ่ะ
ๆเออ
ไปเจอเพื่อนซี้คนที่พูดภาษาเดียวกัน
อืม อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายมันก็อยู่ที่องค์รวมว่าแบบเออใครจะ make it through แต่ว่าหนูก็happy มากๆที่ อาจจะอาจจะก็หวังว่าจะได้เป็นเพื่อนร่วมเวที
อืม
Miss Grand Thailand ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
โอเค
อ่ะฝากหน่อยค่ะขิงจ๋า
ฝากนะคะก็ฝากติดตามขิงด้วยใน pathway ใหม่ในทางเดินใหม่ในฐานะแกรนด์ซึ่งปรับทุกอย่างเลยก็ว่าได้ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าตื่นเต้นดีใจแล้วก็ติดตามดูไปกับขิงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผลงานนอกจากเป็นนางงามทุกคนแบบไม่รู้ว่าหนูทำอะไร
เออ
ก็เป็นนางแบบเนาะ
เออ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 
<laughs> เป็นนางแบบด้วยก็แบบถ่ายแบบถ่ายโฆษณา แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีอ่าซีรีส์ของอเมริกาคือ เอช บี โอ เรื่อง White Lotus on ปีหน้า ก็คือเป็นเรื่องที่อ่าพี่ลิซ่าเล่นก็เป็นบริบทอะไรใหม่ๆ
อืม
มาถ่ายที่ภูเก็ตด้วยเนี่ยเพิ่งมาอยู่ภูเก็ตเป็นเป็นเดือนเลยเมื่อต้นปี ก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะจอยๆค่ะ
ค่ะ
โอเค
ขอบ